ว้าวพี่น้อง
ยังยังยังสิดินอยู่ยังยัง
สีหน้าสีตา
อ๋อโอ้โหนั่นแห้งเลยนั่น
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องป้องป่ายเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับซ่อง Phubav Bannok คือเก่านี่กาสิพาพี่พาน้องมากินขนมพี่น้องนี่มาเบิ่งมากินขนมนี่กินขนม
น้ำคุก
คลิปแรกนะพี่น้องเอ้ยกินขนม
นมและน้ำคุก
นี่ ซื้อกินกับน้ำเป๊ปซี่น้ำพี่น้องอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องเด้อ
โคกใกล้สิเบิดแล้ว
เบิ่งบรรยากาศกันอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ยมามาเบิ่งแต่ละคนกัดกินสิเบิดละ มามาหามา
จ้อง
แก
แกะกัน
ไปจ้องมันอยู่เลย
มาแกะมาแกะเอา
แก
เกเบอร์รถ
แกะ
แกตัวไหนก่อนแก
แกะรถแกะรถอ่ะมาแกะกันพี่น้อง <laughs> โอเค
โหดเกิน
อ่ะ
หากำกระบอกเนาะ
เอา
อ๋อ
<laughs> เออใช่
โอ้
ว้าวพี่น้อง
ทิมตัวนี้นี่
ในตาเว้นเนาะอันนี้เนาะนี่
คันตาโบเว่นเลยจ้ะ
อันนี้ขนมในตะเวนอันนี้ขนมตีนไก่อันนี้ขนมอันนั้นยังวะเขาเรียกขนมยังก็
แอบว่าเนาะทรงนี่
อีหยังเอิ้นว่าอีหยังก็เบิ่ง
อันนี้เขาเรียกขนมเขียบเนาะ
บ่แม่น
เออข้าวเกรียบข้าวเกรียบรอดเขาเอิ้นเออรสดั้งเดิมเขาว่า
เขาเกียบรอดนี่
ไป
มามาเบิ่งก่อน
ใช่ใช่
ไปพี่น้อง
ฟังเสียงกันเลยพี่น้อง
อ๋อ
เมื่อกี้พี่กวน
แบ่งให้พ่อก่อน
พี่กวนด่าวะ
แบ่งให้พ่อไปนอนอยู่ไปมาพี่น้องบรรยากาศตรงไร่ตรงนาเนาะ
เดี๋ยวก็เขาโจทย์ไปที่กินนะ
<laughs> คลิปนี้ก็จะมีอย่างไร
กินอย่างเดียว
อืมแซ่บพี่น้อง
โรงงานนี่
โอ้ ลมพัดเย็น
บ่แพ้โรงงานขนมและขายดีมากเลย
เย็นดีขนาดอันนี้มันจะมีแบบรสชาติแบบมันๆอันนี้มันแบบมันๆมันๆกรอบๆ
ฟังเสียงฟังเสียง
อันนี้ไม่ใช่เป็นแบบกรอบๆอะไรหรออืมกรอบๆนุ่มๆเนาะเวลาเรากัดออกมา
อันนี้แบบ
อันนี้ทีเด็ดเลยอันนี้ทีเด็ดเลย
ขาไก่พุ่นทีเด็ด
ยังยังยังสิดินอยู่ยังยัง
น้ำมืออย่างก็เห็นน้ำ
มาเบิ่งเลย
ส่งจักพันสูง
ย่างของมันเลย
ส่งเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ฮะ
ย่างมา
ห้า
เออ
เจ็ดพัน
มือกล้องเขาก็มากินน้ำนอนเหมือนกัน
ต่อด้วยน้ำเป๊ปซี่
เอ้ย กินน้ำเป๊ปซี่เนาะ น้ำโคกล้างคอ
เอาเฮ็ดแบบนี้ ฝนตกห้ามมันก็บ่เปียก
ไปกินก็ นะแกะเดือดดีมันเมื่อย
ยะ
อ้าวจะเหม็นกับปลาเฒ่าเนาะ
ยะ
แซ่บ อืม นายไม่ถ้ากินทีหลังเนาะถ้ากินก่อนที่โบทันตัวใหญ่
หมูจะกินเบิดปะ
เพราะว่านายตะเวนน่ะมันกินช้า เพื่อจะได้แกะอันหนึ่งแต่กินตัวมันไวก่อน มูสิกินเบิดปะนะ
ยังปะ
สีหน้าสีตา โอ้โห
ปอ โอ้โหนั่นแห้งเลยนะ
เบิกวันนี้เอาไปนี้เลยนะ อ๋อเบิกผิดคอ
<laughs>
พอดีเป็นเยอะ
มา
เอามาอู้
แม่ได้จะเราแต่ว่า
นะ
ผมไม่รู้เลย
นะ
ฮะ
อืมนะ
นายตะเวนต่อไป กินอยู่ข้างของหน่อไม้พระบ้านเลย
เบิดมือจับได้จับไก่
บอกว่าลายอย่าห้ามกินอย่างเดียว
มาเด้อมาเด้อ
ยากกีฬาอะไร จำของมือไว้
ปล่อยอ่ะ
มามาใส่เจ๊ มามา
จับ คือดินกินน้ำตอนนี้ เขาเขาเขาเกือบท้องแตก กินน้ำได้กินเจ็ดจอก นะ
ถ้าแก้ได้มีแต่เหี้ย
จับขึ้นน้ำชิ้น
แซ่บมันมันได้นะคุณ
มันนอนจะมิ้น
ปนกับน้ำเป๊ปซี่เดี๋ยวได้เสียเลยนะแกะใหม่
มันกี่หัว
เอามาเลยจับจับ
เบิ่งเด้อ
มันนอนจนหัวพ่อเนี่ย
มันจะกินให้เบิ่งเนาะ
เอ
น้องแม่
เนาะ เดินดีเลยกว่า
อ เอามาเอาขึ้นมาเนี่ย
ขอสารภาพตามโต๊ะ
สรุปว่าของกูบอกเลยป่นกินนี่
อืม
<laughs> เบียร์ของมึงเออมา
ยังยังน้ำโคกอยู่เนาะ
ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงนี้เนาะสบายดีไป
กินนี่ก็บ่มีหยังหลาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า
ง่ายกิโล